สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน เลขเด็ดตามกระแสงวดนี้จัดมานำเสนออีกแล้วนะคะ สำหรับใครที่ชื่นชอบในตัวเลขนะคะ ก็ดูเป็นแนวทางเท่านั้น ถ้าชอบก็จัดนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปเสมอนะคะ ขอบคุณค่ะ มาดูชุดที่หนึ่งกันเลยนะคะ สำหรับคุณกรกาฬสินธุ์เลขที่ให้มานะคะ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ สี่ศูนย์ สี่สาม สี่สี่ ห้าศูนย์ ห้าสาม และห้าสี่นะคะ ขอขอบคุณข้อมูลนะคะ ชุดที่สองเลขศาลเก่าคำชะโนดนะคะ ห้าสองศูนย์ ห้าสองสี่ หกแปดห้า สองสี่ สองศูนย์ แปดห้า และสองห้านะคะ ยกยอดเป็น สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ชุดที่สามเลขเด็ดเลขลับครูบาบุญชุ่มนะคะ เจ็ดแปด แปดเจ็ด ห้าเจ็ดแปด และห้าแปดเจ็ด นะคะ ออกมาสองชุดนะคะ มี หนึ่งห้า หนึ่งแปด สามเจ็ด เก้าหนึ่งห้า และเก้าหนึ่งแปด นะคะ แคปไว้ได้นะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจนะคะ ต่อด้วยชุดที่สี่ เลขมงคลคล้ายวันเกิดพระเทพนะคะ ประสูติวันที่สองเมษายน พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด นะคะ สิริอายุได้ หกสิบห้า ชันษานะคะ รหัสประจำตัวก็คือ เก้าศูนย์ห้า นะคะ เลขมงคล หกสี่ หกห้า สี่ศูนย์สอง สี่เก้าแปด ศูนย์สอง เก้าแปด สองหกห้า เก้าศูนย์ห้า ขอบคุณข้อมูลขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมคลิปนะคะ ต่อด้วยชุดที่ห้าเลยนะคะ ของบ้านไผ่เมืองพลนะคะ เลขที่เห็นก็จะเป็น ศูนย์สอง ศูนย์สาม หนึ่งสอง หนึ่งสาม สี่สอง สี่สาม ห้าสอง และห้าสาม นะคะ ก่อนจะจบคลิปนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ กินร้อน ช้อนกลาง ล้างมือ ออกจากบ้านทุกครั้งก็อย่าลืมใส่แมสทุกครั้ง ห่างไกลโควิด สิบเก้า ด้วยความห่วงใยจากดวงดี Channel ขอบคุณค่ะ